หอมเอ่ยหอมเชย ชื่อนี้สำคัญชะไหน ไม่ใช่สำคัญอย่างเดียวแต่รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาถือว่าเด็ดอร่อยมากๆ ตั้งอยู่ที่ลานราชพฤกษ์ search อยู่นานค่ะเด็กๆ ที่ทำงานก็อยากจะกินน้องๆนะคะ ก็มาลงเอยที่ร้านหอมเชยก๋วยเตี๋ยวเรือ ตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ยในลานโรงแรมราชพฤกษ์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 ที่นี่จุดเด่นเกี๊ยวแจกไม่อั้นค่ะ ส่วนซุปเนี่ยที่เป็นกระดูกหมูที่เขาเรียกว่าเล้งเนี่ยให้1ถ้วยต่อ1โต๊ะแล้วกันนะคะ ส่วนเกี๊ยวได้เติมไปเลย ใครไม่อิ่มก็เดินไปนะคะ ไปเอามากินได้ ส่วนเอาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือกากหมูขอถ้วยละ20 บาท น้ำก็ฟรีฟรีฟรีผักก็ฟรีฟรีฟรีส่วนเราเนี่ยนะคะก็สั่งเกาเหลาค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่าข้าวเปล่าของเขาเนี่ยมันอร่อยจริง ๆ ค่ะ น้ำซุปในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ หรือว่าเกาเหลาในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใส่ไปในข้าวสวยของเขาอร่อยเติมแผ่นเกี๊ยวลงไปด้วย เส้นเล็กของเขานี่ก็เหนียวหนึบ ลูกชิ้นของเขาก็จัมโบ้เลยนะคะ ถ้าพิเศษนะให้2ลูกนะคะ ถ้าธรรมดาก็1ลูกแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ แล้วเราก็สั่งข้าวไก่ที่แสนเปื่อยนุ่ม มากินอีกหนึ่งจานด้วยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ มีโอกาสมาอุดหนุนกันนะคะ หาร้านได้ทั้งหมด ทำไมคุณนุชกินว่าข้าวมันดูยังไงหอมใช่ไหม
อืมข้าวมันก็คือข้าวหอมมะลิไงมัน
สำหรับเรานี่ไม่ค่อยปรุงเลย
อืมใช่
อร่อยแล้ว
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวบ้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งอะที่มันนั่งกลางน้ำอะ
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
ตอนที่หนูไปครั้งล่าสุดอะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อน้ำทำไมแห้งเพราะว่าน้ำมันอร่อยกินกับเกี๊ยวจะอร่อยมาก เกี๊ยวอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นแบบว่าต้มเล้งให้ฟรีโต๊ะละถ้วย ใช้มือค่ะคุณผู้ชมมันต้องใช้มือ อันนี้เลยนะ อร่อยมากเป็น signature เลย <laughs>